เฮ้ย เฮ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเลยลุกขึ้นลุกขึ้นไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ เอามือลงไม่ต้องไหว้
สวัสดีเจ้าค่ะ
หิวข้าวเหรอ อ่ะ นี่ ฉันเตรียมไว้ให้แล้ว มีส้มตำกับข้าวเหนียว แล้วก็ไก่ย่างด้วยนะ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
อ่ะ กินให้อร่อยนะ
อะไร จะกินก็ต้องจ่ายเงินสิ ของฟรีไม่ได้หรอก ไม่ให้
กินอะไรกันดีอะแก
ส้มตำไก่ย่างไหมล่ะ
ว้ายอย่ามาเดินใกล้ฉันนะ
สกปรก อาบน้ำแล้วเจ้าค่ะ
ว้าย
อย่าไปถือสาเขาเลยไอ้เนื้อทอง
อีกแล้วเหรอลูกหมูเธอช่วยคนจรจัดนี่อีกแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิช่วยทำไมก็ไม่รู้
ก็เขาไม่มีที่ไป อะไรที่ฉันช่วยได้ฉันก็อยากช่วย
โอ๊ย ก็เข้าใจนะว่าเธออยากเป็นแม่พระ แต่เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าเธอเป็นแค่แม่ค้าหาเช้ากินค่ำไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง กองเพชรกองพลอยนะ
ฉันรู้ แต่ฉันให้เขาฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนนี่
เอ๊ะเธอว่าพวกเราสอนเรื่องของเธอเหรอลูกหมู
ไม่ใช่แบบนั้น ช่างมันเถอะ ว่าแต่พวกเธอมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
ถามแปลกๆนะลูกหมู มาร้านส้มตำก็ต้องกินส้มตำสิ
จริงจะให้มาซักผ้าหรือไง
แล้วจะกินอะไร
เอาเหมือนเดิม ด่วน
ขอแซ่บๆนะถ้าไม่แซ่บฉันไม่จ่ายตังค์ด้วย
โอเค โอเค รอแป๊บนะ
ฉันอยากทุบหลังยายลูกหมูจริงๆเลยส้มตำก็ขายถูกยังจะใจบุญอีก ไม่นึกถึงผลกำไรบ้างหรือไงก็ไม่รู้
จริงไอ้ วันหลังแกก็พามันไปเข้าคอร์สปรับทัศนคติหน่อยนะ ฉันเห็นแล้วหงุดหงิด
เดี๋ยวจะลากมันไปเลย
ไอ้วันนี้ไก่อร่อยมากอ่ะ
จริงเหรอ
ขอโทษนะครับ ส้มตำขายยังไงล่ะครับ
ครกละ20จ้า แต่ถ้าพ่อหนุ่มไม่มีจ่ายบอกเราได้นะ
ไอ้เกินเบอร์ละ นี่นาย นายไม่ใช่คนแถวนี้เหรอ
อ๋อ ผมเป็นคนต่างจังหวัดมาจากกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ผมเข้ามาหางานทำที่กรุงเทพวันแรกนะครับ
ดีจัง แล้วนี่ได้งานทำยังจ๊ะ
อ๋อ ได้แล้วครับ ได้ก่อนมาที่นี่เลย
แล้วทำงานบริษัทไหนเหรอคะ จะได้แวะไปส่อง
เลิกงานโทรบอกได้นะ เดี๋ยวแวะไปรับ บอกข้างๆยังไม่มีคนนั่งมานั่งได้นะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
สรุปทำงานที่ไหนจ๊ะ
อ๋อ ผมได้งานจากบริษัท LKT นะครับ
บริษัท LKT บริษัทยักษ์ใหญ่ของแถวนี้เลยนะเนี่ย ทำตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งรปภรักษาความปลอดภัยครับ
รปภ
ใช่ครับ
หมดอารมณ์
อย่าไปใส่ใจพวกนั้นเลย พวกเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
ครับแม่ค้า
อ่ะ กินอะไรดีวันนี้ สั่งได้เลยนะ
มีตำหอยดองไหมครับ
หอยดองวันนี้ไม่มีเลย ไม่ได้ซื้อมา เอาตำอย่างอื่นได้ไหม
งั้นเอาตำปูปลาร้าแล้วกันนะครับหนึ่งครก
โอเค ได้ แป๊บนึง แล้วไม่เอาข้าวเหนียวหรือไงจ๊ะ กินแต่ส้มตำอย่างเดียวมันจะอิ่มหรอ หรือว่าไดเอท
เปล่าแล้วครับ คือว่าผม คือ เดือนนี้ผมยังไม่มีเงินเดือน ทั้งตัวผมมีอยู่เท่านี้นะครับ เฮ้ยเดือนมกราหมดช้าจัง
แบบนี้นี่เอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ค้าแถมให้พิเศษ ต้อนรับการเป็นลูกค้าครั้งแรกของร้าน
จริงเหรอครับ
จริง
ขอบคุณมากนะครับ
แหม ที่ของพวกฉันล่ะ ให้น้อยเท่าแมวดม
รอแป๊บนึงนะ
รีบกินเถอะไอ้เราจะได้รีบออกไปจากร้านนี้
อืมฉันใกล้จะอิ่มแล้วเนี่ย
อ่ะ ตำปูปลาร้าไม่เผ็ดได้แล้วจ้า อ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ
โอเคจ้า
งั้นเดี๋ยวฉันไปล้างมือก่อนนะ
อืม
คุณ
ซุ่มซ่ามจังเลยอะ
ดีนะฉันไม่เปื้อน
ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเก็บเอง
ครับ
จานนั้นมันกินไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่จ้ะ
ไม่ได้หรอกครับ ตอนนี้ทั้งตัว ผมเหลือแค่6 บาทเอง
ไม่เป็นไรครกนี้ฉันไม่คิดเงินฉันให้กินฟรี
กินฟรี
ไม่รวยก็อย่าพยายามรวยลูกหมูขนาดพวกฉันมีมากกว่าเธอยังไม่เห็นอยากทำแบบเธอเลย
พวกเธอจะไม่ทำฉันก็ไม่ว่าหรอกนะเพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ฉันก็ทำแบบนี้ของฉันมาตั้งนานแล้ว ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ฉันเป็นผู้ให้ ถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อย แต่ฉันก็มีความสุขถ้าโลกนี้ไม่มีการมีน้ำใจ สังคมก็จะไม่น่าอยู่นะ พวกเธอจะลองมีน้ำใจดูก็ไม่เสียหายนะ
โอ้ยฉันไม่เอาด้วยหรอกเป็นคนดีมันเป็นยาก
ฉันไม่อยากเถียงกับเธอแล้วลูกหมูไปกันเถอะไอ้ อ๋อ แล้วถ้าเธอเดือดร้อนเพราะว่าช่วยเหลือคนอื่นก็อย่ามาลำบากพวกฉันก็แล้วกันนะ เพราะเธอทำตัวเองไปกันไอ้
มื้อนี้กินฟรีแล้วกันนะลูกหมู
หลบ
นายนั่งรอก่อนเดี๋ยวฉันตำให้ กว่าจะได้กรอบรูป
หนีเร็วเนื้อทองหนีเร็ว หนีเร็ว ล็อกอยู่มันล็อกไม่ได้อะ
ลูกหมู
ลูกหมูช่วยด้วย
ลูกหมูช่วยพวกเราด้วย
ถ้าไม่ช่วยพวกเราแย่แน่
ช่วยอะไร
พวกเราทำบริษัทเสียหายก็เลยโดนไล่ออกเราก็เลยไปกู้หนี้
แล้วที่ที่เราไปกู้ดอกเบี้ยมันก็แพงสุดโหดเลย
เราฉันจะช่วยพวกเธอยังไง
เธอพอมีเงินให้พวกเรายืมไหม สัก50,000
นะลูกหมูนะ
เงินเยอะขนาดนั้นฉันไม่มีหรอก ฉันคงช่วยพวกเธอไม่ได้ แต่ฉันจะช่วยพวกเธอสองคนหางานนะ จะได้มีเงินไปใช้หนี้ ส่วนเรื่องพวกอาหารก็มากินที่ร้านฉันได้ ฉันไม่คิดเงิน
ขอบคุณมากนะลูกหมู
คุณลูกหมูครับ ผมมีของมาฝากครับ
ขอบคุณค่ะคุณปีเตอร์
นี่นายไม่ได้เป็นรปภหรอ
ผมเคยเป็นครับ แต่ตอนนี้ผมมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว
คุณปีเตอร์คะ ที่บริษัทคุณยังมีตำแหน่งว่างอยู่ไหมคะ
ครับ อ๋อ ก็ยังพอมีอยู่บ้างครับ ทำไมเหรอครับ
งั้นฉันขอฝากงานให้เพื่อนหน่อยได้ไหมคะ
พวกเราทำตำแหน่งอะไรก็ได้นะคะ
ใช่ครับไม่เกี่ยงเลย
ได้ครับ ถ้าพวกคุณสองคนยังไม่มีงานทำมาทำที่บริษัทผมก่อนก็ได้ครับ คุณลูกหมูเคยให้ผมเป็นผู้รับแล้ว ตอนนี้ผมอยากเป็นผู้ให้บ้างครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากจริงๆไอ้เรามีงานทำแล้ว
ขอบคุณมากนะลูกหมู
ไม่เป็นไร พวกเธอจำไว้นะ ถ้าทำได้จงช่วยคนอื่นเท่าที่ไหว เล็กๆน้อยๆ ก็ยังถือว่าได้ช่วย
ใช่ครับ จริงๆแล้วโลกเราไม่ได้ต้องการคนดีเพื่อมายกย่องเชิดชูกันหรอกครับ แต่โลกเราต้องการคนดีเพื่อมาทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นต่างหากครับ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
ผมเข้าใจแล้วครับ ตอนนี้ผมได้ความช่วยเหลือจากคุณ ผมสัญญาว่าต่อจากนี้ถ้าผมเป็นผู้ให้ได้ผมก็จะทำครับ
ฉันด้วยค่ะการได้รับความช่วยเหลือสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆมันซาบซึ้งมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะคะแม่ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหนู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้นเหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก